เปิดมูลค่าชุดไทย แพทริเซีย สวมใส่เข้ารับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ด ดาราสาวเบอร์ต้นแถวหน้าเมืองไทย ที่ตอนนี้เป็นว่าที่เจ้าสาวของแฟนหนุ่มไฮโซโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่จะมีการแต่งงานกันวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่จะถึงนี้ และก่อนหน้านี้ก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสดเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมงานปาร์ตี้สละโสดอย่างคับคั่ง ซึ่งล่าสุดสาวแพทริเซียสวมใส่ชุดไทยศิวาลัย สีขาวงาช้าง ชมพู จากแบรนด์วนัทเฟิร์สและวนัทกูตู เพื่อเข้ารับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สำหรับชุดนี้มีมูลค่าสูงถึง 800,000 บาท ในทั้งนี้ทางห้องเสื้อได้มีการออกแบบลวดลายขึ้นมาใหม่ และจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย โดยตั้งชื่อว่าธัญชนกกู๊ดอีกด้วยค่ะ